คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจรถ7ที่นั่งไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะวันนี้ลูกหมูพามาอัปเดตสต็อกกันอีกหนึ่งรอบนะคะเพราะว่าเพิ่งเติมรถไปใหม่เลยนะคะพี่ๆฟรีดาวน์ได้นะคะรายได้2เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยรายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงตัวรถราคาเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่รถรุ่นอะไรรถปีอะไรในคลิปเต็มลูกหมูมีให้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราพามาอัปเดตสต็อกกันนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะมาจอดแล้วนะคะที่สาขาสุวินทวงศ์46 นั่นเองสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนี่ให้ดูเลย3แถวจุกๆนะคะพี่ๆแบบนี้เลยนะ นี่ช่องนี้นะคะ MU-X ล้วนๆนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็น fortuner ล้วนๆเลยสำหรับใครที่หารถ7ที่นั่งนะคะหรือเป็น5ที่นั่งนะคะก็จะมี CRV นะคะมี Veloz มีCHR นะคะมีให้เยอะมากนะพี่ๆอ่ะ4แถว1 2 3 4 4แถวด้วยกันนะคะ Cross ก็มีใครสนใจ5ที่นั่ง7ที่นั่งดูคลิปนี้ให้จบไปติดตามคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่สนใจในรถครอบครัวมือ2เกรด A นะคะ แนะนำดูคลิปนี้ได้เลยสำหรับใครนะคะที่มองหารถ 5 ที่นั่ง รถ 7 ที่นั่งไว้ใช้งาน คลิปนี้เรามีคำตอบให้นะคะ วันนี้ลูกหมูก็ประจำการอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46 นั่นเองนะคะ เป็นสาขา 3 นะคะของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะนี่รถครอบครัวรถ 5 ที่นั่งรถ 7 ที่นั่ง มีด้วยกัน 4 แถวแบบนี้เลย นะคะมีด้วยกัน4แถวแบบนี้เลยใครที่สนใจนะติดตามได้เลยคลิปนี้นะคะเรามีให้จุกๆนะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณ50คันละนะคะสำหรับตัวรถ7ที่นั่งแล้วก็5ที่นั่งรวมกันนะคะสวยงามค่ะพี่การันตีให้เลยว่ารถของเรารถเกรด A การันตีโครงสร้างนะคะรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกรองใหม่แน่นอนนะคะรายได้2เท่าของค่างวดพี่ๆซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะขอแค่เอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรสามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นั่นเองนะคะระหว่างที่เดินไปด้วยพูดไปด้วยนะคะพี่ๆมีรถให้เลือกเยอะแยะมากมาย ใครที่สนใจคันไหนเป็นพิเศษสามารถนะคะทักแชทมาได้นะคะเบอร์ลูกหมู add ไลน์ขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยแล้วกันเนาะ เริ่มกันที่คันนี้เลยนะคะคันนี้เรียกได้ว่าเป็น rare item เลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris Cross นะคะคันนี้ได้ตัวพรีเมียมด้วยนะคะเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ 1.5 นะคะรถปี 24 ไมล์ 13,000 คันนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 ค่ะพี่ ภายในของ Cross นะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction กุญแจ keyless ปุ่ม push start นะคะหน้าจอ Android Air Auto เกียร์ออโต้เบรกโฮไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ด้านบนมีซันรูฟให้ด้วย นี่เลยนะคะ เป็นรถ 5 ที่นั่งที่น่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับตัว Cross คันนี้นะคะ หายจากป้ายแดงไปประมาณแสนกว่าบาทนะ เพราะว่าคันนี้ไมล์แค่ 13,000นะคะ เรียกได้ว่าคุ้มๆเลยนะคะสำหรับตัว Cross นะคะ นานๆจะมีเข้ามาสักทีนะ Yaris Cross นะคะพี่ๆ ถ้าเกิดสนใจรีบติดต่อได้เลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามนะคะสำหรับคันนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม็กปัดเงา two-tone ให้ครบเลยนะคะส่วนใครที่ชอบในตัวไฮบริดนะคะลูกหมูก็จะมีตัว Toyota Corolla Cross นะคะ Cross เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว safety เลย เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปลงมานะคะ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถแคปรูปได้เลยนะคะ แล้วก็ทักแชทหาลูกหมูได้เลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นคันนี้ นะคะคันนี้เนี่ยเป็นโฉมใหม่ล่าสุดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดแล้วเรียบร้อย คันนี้นะคะดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เป็น Toyota Corolla Cross 1.8 นะคะ เป็นตัว HEV Premium รถปี 24 ไมล์ 17,000 คันนี้ราคาอยู่ที่ 999,000 หายจากป้ายแดงไปค่อนข้างเยอะเลย ภายในได้เบาะหนังนะคะ สีแดง เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ออปชันก็มีให้ครบๆแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ สวยงามนะคะพี่ๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าใครอยากมาชมรถตัวจริงอยากมาทดลองขับนะคะ ลูกหมูประจำการอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46 นะ หรือถ้าใครใกล้เสรีไทย 68 แยก 1 นัดกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวลูกหมูไปหา นะโซนนี้ก็จะเป็นโซน CRV นะคะ CRV ก็มีนะ CRV รู้สึกว่าที่มีจอดตรงนี้จะมี 7 ที่นั่งด้วย แล้วก็ 5 ที่นั่งด้วยนะคะ มีค่อนข้างเยอะเลยนี่ นะคะ CRV 7 ที่นั่ง 5 ที่นั่งทักมาได้ Veloz มีให้นะคะ Veloz คันนี้ก็มีให้ CHR นะคะก็มีเช่นเดียวกัน เป็นตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะคะ สีแดงมีอ่ะต่อมานะคะเป็นรถ7ที่นั่งละนะคะ ตัวนี้เป็น fortuner นะคะ นี่ เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ สะท้อนแสงสวยงามมากๆเลย คันนี้นะคะเป็น fortuner 2.8 TRD Sportivo นะคะ คันนี้เป็นหลังคา Black Top ปี 19 ไมล์120,000ราคา 1,049,000 บาท นะคะ นี่เลยเบาะหนังไฟฟ้าสี two-tone กุญแจ keyless ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction หน้าจอ Android Air Auto เกียร์ออโต้มีให้นะคะ Eco Mode Power Mode มีให้ครบๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ตัว TRD นะตัว TRD เนี่ยค่อนข้างหายากแล้วนะพี่ๆนี่กว้างขวางนั่งสบายแน่นอน นะคะสำหรับคันนี้อ่ะมากันต่อ นะคะสำหรับคันนี้ นี่ ให้พี่ๆทายกันได้ไหมว่ามันเป็นโฉมไหนรุ่นไหนอะไรยังไงเหลี่ยมสันตัวรถเงาคมมากพี่นะคะ สวยงามสุดๆ คันนี้นะคะเป็นตัว 2.4 นะคะ 2.4 Leader นะคะ 2.4V ปี 22 คันนี้ไมล์ 64,000 ขายอยู่ 1,100,000นะคะ นี่เลย สวยงามมากๆนะคะออปชันมีให้ครบอยู่แล้ว fortuner ไม่ห่วงออปชันเนาะมีให้ครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ ขอแค่เอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร มีเครดิตจัดยอดเต็มได้เลยนะคะนี่ จอดเรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนโฉมนี้นะคะก็จะเป็นตัว 3.0 เนวินะคะ เป็นปี 18 ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ 659,000 เท่านั้นนะ ราคาเริ่มต้นที่ 659,000 นะคะ 3.0 ตัวเนวินะคะ ถ้าเกิดใครสนใจ สามารถแคปรูปติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะ คันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะพี่นะ คันนี้นะคะเป็นตัว Legender นี่เลย สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวขอดูราคานิดนึง เนาะขอหยิบราคามาดูนิดนึง คันนี้นะคะเป็นตัว Legender Black Cop ปี 21 ไมล์ 19,000 นะคะ 1,250,000 บาท นะคะ คันนี้ เรียกได้ว่ารับประกันโครงสร้างทุกคันนะคะ รถที่เราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นะคะ ไว้วางใจได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า คันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์เป็นโฉมเดิมและนะอันนี้จะเป็นโฉมเก่า คันนี้เป็นตัว 2.8V ปี 19 นะคะ ราคา 899,000 ราคาก็จะ ลดหลั่งลงมานั่นเอง นะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่ะมาต่อกันเลยนะคะเมื่อกี้ใส่เข้า อันนี้สีเทาดำนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ตัว V คันนี้ได้รถปี 19 ไมล์ 108,000 โล ราคา 919,000 นะคะ นี่เลย fortuner สีเทาดำ อันนี้ก็ 2.4V เหมือนกันนะคะ สีดำ ส่วนคันนี้นะคะเป็นตัว Legender 2.4 นะคะ ได้รถปี 22 นะคะ 1,90,000 สีดำ สวยเท่ดุดันมากๆนะคะ ฟังก์ชันออปชันเนี่ยเขามีให้ครบอยู่แล้วเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เป็นสาวกของ fortuner นะคะก็จะรู้ราคารู้ออปชันของเขาอยู่แล้วใช่ไหมนะคะก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับใครมองหารถมือสองนะไปป้ายแดงเนี่ยมีดาวแน่นอนพี่ๆมาหาหนูมือสองนะคะการันตีโครงสร้างให้รถทุกคันของเรานะคะอย่างเช่นโซนนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวทั้งหมดนะคะพี่ๆ 3.0 ตัวเนวิปี 18 นะคะฟังก์ชันออปชันมีอะไรเดี๋ยวลูกหมูพาไปดูนะคะขอหลบแดดนิดนึง อ่ะมาดูคันนี้กัน นะคะสำหรับคันนี้ภายในของตัว 3.0 เนวินะคะก็จะตกแต่งลายไม้พร้อมกับสีเบจแบบนี้เลยนะคะเบาะสีเบจนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอ Air Auto เกียร์ออโต้มีให้ครบกล้องหลังก็มีให้กล้องหน้าก็มีให้นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 659,000 ค่ะพี่นี่ นะคะเบาะเนี่ยสามารถพับมาได้ยาวๆเลย นะคะ ใครที่สนใจนะพี่ๆอย่าลืมติดต่อแคปรูปทักหาลูกหมูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลูกหมูมีโปรโมชั่นดีๆมาให้พี่ๆด้วยนะคะสำหรับรถทุกคันในคลิปนี้พี่ๆชอบคันไหนเป็นพิเศษสามารถแคปรูปแล้วทักแชทนะคะ add ไลน์มาได้เลยเบอร์ลูกหมู add ไลน์ขึ้น 0930698581 นั่นเองนะคะลูกหมูมีแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ฟรีเลยนะคะ1ปี 20,000 โลยังไม่พอพี่ๆค่ะมีแถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะคะวันรับรถนะคะลูกหมูมีน้ำมันให้ 2,000 บาท ใครอยากได้โปรโมชั่นนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ จัดโอนภาษีพรบจัดการให้ครบหมดทุกอย่างนะคะ maintenance ตัวรถให้ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มยางน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ตัวรถนะคะภายในก็จับสปาให้ทั้งหมดเลยนะคะเรียกได้ว่าคุ้มค่าน่าใช้มากๆพี่ใครสนใจติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสวัสดีค่ะ